เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ คันนี้รถปี 2011 เลยนะครับ กับราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นครับ รถใช้น้อยไมล์น้อยด้วยนะครับ ไมล์อยู่ที่ 150,000 กว่านะครับ ก็สอดคล้องกับรถปี 2011 นะครับ ไมล์แท้แน่นอนครับ เดินทางไกลสบายมากๆครับ เครื่องดีเกียร์ดีไม่มีกระตุกนะครับ ช่วงล่างดีครับ สีสวยภายในสะอาดครับ ภาษีเต็มนี่นะครับ ภายในสะอาดสะอ้านครับเบาะหนังสีครีมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่ท่าพระนะครับ ใครอยู่โซนนั้นหารถรุ่นนี้ใช้อยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้าไปได้นะครับ เป็นหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับ เบาะหนังทั้งหน้าหลังเลยนะครับ ภายในสวยๆครับ เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้านะครับ 59,000 บาทเท่านั้นครับ รถปี 2011 สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ